สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า เงียบนานขนาดนี้เนี่ยลืมกันแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะ จะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะบีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากจนเกินไปนะคะ อย่าลืมว่านี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ บางส่วนบางช่วงบางตอนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่จริงจังนะคะ ไม่อินนะคะ ไม่ซีเรียสกันมากจนเกินไปนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะ เช็คพลังพลังงานของคุณกันก่อนเนาะว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ The Emperor นะคะ The Emperor กลับหัวด้วยอ่ะ รู้สึกเหมือนคุณจะดื้อนะคะวันนี้อ่ะ <laughs> The Emperor ไม่พอนะ ราชินีถือไม้กลับหัวอีกนะ ดื้อจริงๆคุณอะวันนี้อะนะคะ อืม รู้ละทำไมคุณอยากจะดื้ออะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยาก อยากลืมอดีตนะคะ อยากลืมอดีตที่มันไม่ดีนะ อยากลืมอดีตที่เคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณทนไม่ได้แล้ว คุณไม่ไหวแล้วจริงๆกับความรู้สึกที่มันขุ่นมัวนะคะ ที่มันอยู่ในใจของคุณเนาะ เพราะว่าคุณเองอะค่ะ ในตอนนี้อยากที่จะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ อยากที่จะไปเขาเรียกว่าหาความก้าวหน้านะคะ หรือความสุขให้กับตัวเองอะค่ะ เพราะในตอนนี้น่ะไม่อยากจะติดอยู่กับความทุกข์แล้วนะคะ ไม่อยากที่จะเศร้าแล้ว พลังงานของคุณเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าวันนี้น่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ต้องบอกเลยว่าอารมณ์ร้อนนะคะ โมโหง่าย หงุดหงิดง่ายนะ รู้สึกอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ ผิดหูผิดตาไปหมดอะไรแบบนี้นะ อ่า เราไปดูซิว่าพลังงานฝั่งของเขาเป็นแบบไหนนะคะ แปดเหรียญกลับหัวนะ สามเหรียญ ตายแล้ว The Chariot นะคะ โอเคนะ อ่า พลังงานฝั่งของเขานะ ก็เป็นพลังงานของคนที่ในตอนนี้น่ะ มีปัญหาเรื่องของการเงินนะ มีปัญหาเรื่องของการเงินการงานนะคะ รู้สึกว่างานไม่ราบรื่นนะคะ ทำไปแล้วอะเงินก็ได้ไม่ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ พยายามตั้งใจทำแบบเต็มที่มากๆนะคะ มีความสามารถเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้ให้สุดเลย แต่พอสรุปสุดท้ายนะคะ เงินที่ได้มามันก็ไม่เป็นไปอย่างหวังเลยอะค่ะ เขาเองก็ผิดหวังเสียใจนะคะ กับสิ่งที่เขาลงแรงลงใจไปแล้วไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่พลังงานของเขาเนี่ยต้องบอกว่าในตอนนี้เขามีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ระหว่างเขากับคุณเนี่ยนะน่าจะอยู่ไกลกันนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ อายุแตกต่างกันได้นะคะ อืม แล้วนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยตัวของเขาเองในตอนนี้นะ นอกจากเขามีเกณฑ์การเดินทางแล้วนะคะ เขามีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกว่าขยับขยายนะคะ ในเรื่องของการงานนะ พอดูแล้วมันเหมือนกับว่าในตอนนี้น่ะ งานที่เขาทำอยู่มันไม่โอเคใช่ไหม เงินมันได้ไม่ไม่ตามที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ใช่ไหมคะ เขาก็คิดที่จะเปลี่ยนนะคะ คิดที่จะย้าย รู้สึกว่าไม่ไหวเลย ไม่คุ้มเหนื่อยนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ พลังงานของเขานะคะ ถ้าถามถึงอารมณ์ความรู้สึกนะ ก็ต้องบอกว่าผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ สิ่งที่ทำไปแล้วไม่ได้อย่างดังที่ตั้งใจเอาไว้ ก็เลยในตอนนี้พยายามที่จะทำให้ตัวเองอะเข้มแข็งขึ้น แล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆ สู้อีกสักตั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ อืม บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาอยากเดินทางมาหาคุณนะ แต่เรื่องของการติดต่อสื่อสารก็ต้องบอกว่าไม่มีเลยค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางมากกว่านะคะ เป็นแบบนี้นะ พลังงานฝั่งของเขานะ อ่ะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ เป็นแบบไหนกันนะราชินีถือถ้วยนะคะ เอ่อ จะ Hierophant นะ กลับหัวนะคะ อืม มีการละเลยความรู้สึกกันเนาะ เด็กถือถ้วยนะคะ อืม มีการละเลยความรู้สึกจนถึงขั้นปล่อยมือจากกันในที่สุด ก็คือการเงียบกันไปในตอนนี้นะคะ อ่า การติดต่อสื่อสารมานะคะ อืม บีอยากจะบอกว่านะคะ จากสิ่งที่เห็นตรงนี้นะ สถานการณ์ที่เคยผ่านมาในอดีตอะค่ะ มันเหมือนกับว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขานะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยพัฒนากันไปแบบเร็วมากๆนะ ในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็มีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แต่นะคะ พอผ่านระยะเวลาไปสักพักนึงเนี่ย ก็เกิดอาการรู้สึกว่าไม่ได้สนใจกันอย่างที่เคยเป็นมานะคะ แล้วบีก็มองว่าก็อาจจะเป็นทั้งคุณและก็เขาด้วยกันทั้งสองคนก็เป็นไปได้ เพราะฝั่งคุณน่ะ คุณเองก็อาจที่จะเขาเรียกว่ามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะ เพราะดูแล้วตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณน่ะ งานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ความรับผิดชอบค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นคุณเองก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาในช่วงหนึ่ง แล้วก็ เขาก็ไม่มีเวลาให้กับคุณในช่วงหนึ่งเหมือนกัน คราวนี้มันก็เลยเป็นไปว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีเวลาให้แก่กัน นะคะ พอถึงจุดหนึ่งความสัมพันธ์มันก็หยุดนิ่ง ความสัมพันธ์ก็เลยเลือกที่จะเงียบกันไปนะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ แต่มันก็เหมือนกับว่าที่จริงแล้วอะในใจอะค่ะ มันก็ยังมีกันและกันอยู่ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์ตอนนี้จะเงียบกันไปนะคะ แต่ความสัมพันธ์น่ะมันก็เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมา บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ อ่า แล้วมาดูซิว่านะคะ เงียบนานขนาดนี้น่ะ เขาน่ะลืมคุณแล้วหรือยังนะคะ แต่จากที่เห็นจากพลังงานตรงนี้อะ บีมองว่ายังไม่ลืมนะคะ แต่เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูอีกนะคะ ว่าลืมหรือยังนะคะ สิบเหรียญ ไม่ลืมหรอกค่ะ สิบเหรียญมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ อืม แต่ว่าในตอนนี้เหมือนกับว่ามันทำอะไรทำ ทำตามอารมณ์ไม่ได้อะเนาะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีหน้าที่ เขาก็มีหน้าที่ของเขา คุณก็มีหน้าที่ของคุณ มันก็เลยทำอะไรตามความรู้สึกไม่ได้เลยจริงๆนะคะ อ่า นะ ที่จริงแล้วอะ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้มีตัวเลือกทางเลือกหรือว่าอะไรนะคะ บีมองว่าในความสัมพันธ์นี้ไม่มีบุคคลที่สาม แต่บุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องการงานการเงินระยะทางนะคะ ความรับผิดชอบต่างๆนานาของคุณทั้งสองคน บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ อ่า เลยทำให้ไม่มีความสุขนะคะ แต่เขาไม่ลืมคุณหรอกนะเนี่ยนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขาจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วน่ะ บีมองว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ บีมองว่าเป็นการเดินทางนะ อืม เพราะเขาอยากจะบอกว่านะคะ เขาไม่ลืมคุณหรอก แต่เขารู้สึกว่าในตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลานะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้มาเจอกันนะ เขาเองก็อยากมาเจอกับคุณนะคะ แต่ว่าในตอนนี้เขาก็ทำได้แค่นิ่งนะคะ แล้วก็เก็บความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นนะเอาไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วก็รอคอยให้ถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมจริงๆนะคะ แล้วเขาจะขยับในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ลืมจริงๆนะเนี่ย ราชินีถือเหรียญนะคะ คุณคือคนเดียวที่อยู่ในใจของเขาเสมอค่ะ คุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในใจของเขานะคะ แล้วก็บีมองว่าเวลาที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาน่าจะถ้ามีรูปคุณอยู่อะ เขาน่าจะมองรูปของคุณนั่นแหละ หรือไม่ก็ส่องในโซเชียลของคุณนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ หรือไม่ก็อ่าน อ่านแชทซ้ำไปซ้ำมานะคะ แต่ก็เลือกที่จะไม่ติดต่อสื่อสาร บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ คิดถึงไม่ลืม แต่ก็เลือกที่จะนิ่ง พอรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะคุยอะไรแบบนี้นะ จริงๆนะคะ เขาไม่ลืมแต่เขาไม่พร้อมที่จะคุยอะ อื ม เขาไม่ลืมจริงๆค่ะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันก็ยังคงอยู่นะคะ มันไม่ได้หายไปไหนเลยจริงๆนะ ถ้าคุณวางแผนอนาคตร่วมกัน เขาก็ยังหวังให้เป็นแบบนั้นอยู่นะคะ เขาก็ยังหวังว่าเราจะได้เป็นครอบครัวกันในอนาคตนะ ถ้าใครเป็นครอบครัวกันไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ห่างกันพอหน้าที่การงานอะ เขาเองนะคะ ก็จะกลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขกับคุณในอนาคตนะคะ อย่างแน่นอน เพราะเขาไม่เคยลืมคุณค่ะ ต่อให้เวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนก็ตาม คุณยังคือคนเดียวในใจของเขาเสมอนะคะ อืม แต่ระหว่างคุณกับเขาน่ะ มันมีเรื่องราวที่ทำให้เกิดการเจ็บปวดใจกันนอกจากเรื่องของ ระยะทางหรือเปล่าคะ เหมือนกับแบบว่าเขาเรียกว่าทะเลาะกัน มีปากเสียงกันจนแบบหนักมาก หนักจนแบบว่าหันหน้าเข้าหากันไม่ติดอ่ะ มันเป็นแบบนั้นไหมคะ มีสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นไหมอ่ะ เพราะจากที่บีเห็นนะ เขายังจำความรู้สึกในวันนั้นน่ะ วันที่มันมีปัญหากันอะ ระหว่างคุณทั้งสองคนน่ะ วันที่ก่อนที่จะเงียบกันไป ก่อนที่จะนิ่งกันไปอะค่ะ เขายังจำเรื่องราวในวันนั้นได้อยู่เลยนะคะ แล้วมันก็ยังเป็นความเจ็บปวดที่มันทิ่มแทงใจเขาอยู่เลยนะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ลืมคุณแน่นอนค่ะ คุณยังอยู่ในความคิดถึงของเขาเสมอนะคะ แต่ความคิดถึงของเขาน่ะ มันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความกังวล ความกลัว ความกังวลใจนะคะ ก็น่าจะมาจากการที่ทำให้การเสียใจนี้แหละนะ อืม เพราะว่าตัวของเขาเองนะคะ จริงๆแล้วนะ เขาอยากจะ ให้ทุกเรื่องอะค่ะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อยากจะให้ประสบความสำเร็จเร็วๆนะคะ เขาอยากจะจัดการเรื่องของเขาให้สำเร็จ แล้วเขาจะรีบกลับมาหาคุณ รีบกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าไพ่หกไม้อะค่ะ ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันชัดเจนมากๆนะคะ ว่าเขาไม่เคยลืมคุณเลย แล้วคุณก็คือคนที่เป็น เป้าหมายในเส้นทางความรักของเขานะคะ อย่างแน่นอนอันเนี้ยไม่มีทางเปลี่ยนเลยนะคะ จริงๆนะเนี่ยบีมองว่าคุณทะเลาะกันนะ แล้วทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ แล้วแบบมัน มันแบบว่า เล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ได้แก้ไขอย่างถูกวิธีมันก็กลายเป็นแบบ เป็นทะเลาะกันใหญ่โตแบบเนี้ยค่ะอืมเราเลยทำให้เลือกที่จะเงียบกันไปอ่ะเราก็ไม่คุยกันอีกเลยอ่ะบีมองว่าเป็นแบบนี้นะแต่เขาเองนะคะในตอนนี้น่ะเขาคิดที่จะแก้ไขสถานการณ์นะคิดที่จะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นไม่อยากจะให้เราต้องทะเลาะกันนะคะไม่อยากจะให้เราต้องผิดใจกันนะเขาจะหามุมมองใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาราบรื่นนะคะบีมองว่าเป็นแบบนี้นะ จริงๆค่ะ เขายังทนุถนอมความรู้สึกที่มีให้กับคุณมากๆนะคะแล้วเขาก็กำลังคิดนะคะว่าจะวางแผนยังไงนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาทะเลาะกันอีกนะคะกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะ เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันน่ะแต่คุณก็คือคนที่สำคัญที่สุดในใจของเขานะ เขายังอยากทำเรื่องราวดีๆให้กับคุณนะคะอืม เขาบอกว่าคุณมีเสน่ห์มากเลยค่ะ คุณมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆเลยนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ลืมคุณแน่นอนค่ะแต่ในตอนนี้น่ะเขาก็ขอเลือกที่จะเก็บความรู้สึกนั้นน่ะเอาไว้ในใจก่อนนะคะ ขอหาวิธีแก้ไขสถานการณ์ก่อนนะ เพราะเขานะคะอยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความเท่าเทียมกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จะเดินเคียงข้างกันได้นะคะอยากจะให้ทุกอย่างค่ะสมดุลมากที่สุดในความสัมพันธ์นะคะ ไม่อยากจะให้เกิดสถานการณ์อะไรแบบเราไม่เข้าใจกันนะคะไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นแล้วนะอยากจะให้เรานะรักกันแบบอย่างเข้าใจจริงๆอะค่ะเพราะเขารู้สึกว่าในตอนนี้น่ะการที่เราจะ ทำให้ความสัมพันธ์มันมีความสุขแล้วก็มีความสมบูรณ์น่ะ มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากเพราะว่าเราอยู่ไกลกันนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเขาขอ เรียกว่าจัดการนะคะ อนาคตของตัวเองก่อน สำเร็จเมื่อไหร่นะคะเขาจะมาจัดการอนาคตเรื่องของความรัก เพราะยังไงก็ตามเขาไม่ลืมคุณแน่นอนค่ะเขายังวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณอยู่เลยนะคะ แต่เพียงแค่ว่าในตอนนี้เขาก็กังวลแหละอืมเพราะปัญหาที่คุณเจอกันมาบีมองว่ามันเกิดซ้ำๆซ้ำๆอะค่ะไม่ว่าจะปัญหานั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะแต่เขาอยากจะบอกกับคุณว่าคุณน่ะยังไงก็คือสองถ้วยของเขายังไงคุณก็คือคนในใจนะคะยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้แต่ว่าในตอนนี้ตัวของเขาเองนะคะ เรียกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองอะค่ะให้ดีขึ้นกว่าเดิมถ้าในวันนั้นน่ะเขาใช้คำพูดที่ไม่ดีหรือว่าเขาใช้นิสัยเด็กๆนะคะเพราะบีมองว่าในนี้มีหนึ่งคนละค่ะที่ใช้นิสัยเด็กๆในวันนั้นในวันที่ก่อนที่คุณจะเงียบกันไปนะคะถ้าเป็นเขามันเหมือนกับว่าเขาเองอยากจะให้ตัวเองอะค่ะ เขาเรียกว่าเติบโตขึ้นทางด้านวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะเพื่อที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นคนรักที่ดีให้กับคุณได้ในอนาคตนะคะ จริงๆค่ะ เพราะในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาเองก็ก็ยังไม่ได้พร้อมนะคะ เขาขอคิดอีกสักนิดนึงว่าเขาจะจัดการตัวของเขาเองน่ะยังไง เพราะเขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อืม เขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เขาต้องการที่จะ เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่จริงๆอะนะ แล้วเนี่ยยังไงเขานะคะ ก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้จริงๆค่ะ นะ ไม่ว่ายังไงคุณและเขายังไงก็ได้ไปต่อค่ะสำหรับความสัมพันธ์นี้อ่ะ เขาไม่เคยลืมคุณเลยจริงๆนะคะ แต่เขาเห็นว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เขากลัวนะ กลัวว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วต้องมีคนเข้ามาจีบคุณแน่ๆเลยเนี่ย แล้วถ้าหากว่าเขาช้ามากเกินไปกว่านี้อ่ะ คุณอาจจะไม่รอเขาแล้วอะไรแบบนี้นะ เขาก็กังวลนะคะ เห็นเขาแบบนิ่งๆแบบนี้คือเขากังวลนะ น่าเอ็นดูนะคะ อ่า สิบถ้วยนะคะ อืม เขาไม่อยากจะให้เราต้องทะเลาะกันจริงๆนะ เขาย้ำนะคะเนี่ย เขาจำได้ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ ที่สถานการณ์ระหว่างเราน่ะเป็นแบบนี้นะ เขาอยากให้สถานการณ์ระหว่างเราอ่ะดีขึ้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาจะไม่เป็นเด็กดื้อนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นจริงๆนะเนี่ย เหมือนเขาตั้งใจแล้วนะ เขาห่วงคุณด้วยนะคะ อืม เขาค่อนข้างห่วงคุณมากๆเลยนะ แล้วเขาก็หวังว่านะคะ ความรักระหว่างเรานะคะ จะยังคงอยู่แบบนี้นะคะ ตลอดไปนะคะ จริงๆบีก็ไม่อยากใช้คำว่าตลอดไปนะ แต่ไม่รู้สิเมื่อกี้ได้มาแบบนี้อะนะคะ ก็ขอใช้กันแล้วกันนะว่าเขาอยากให้ระหว่างเราอะอยู่กันแบบนี้นะคะ ตลอดไปนะ ก็นะคะ คือเขาอะไม่ลืมคุณจริงๆ ยังไงคุณก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจของเขาเสมอนะคะ แล้วก็ยังเป็นดวงดาวที่ส่องแสงเปล่งประกายนะคะ ส่องแสงเส้นทางที่เป็นความหวังและความฝันของเขานะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเงียบจะนิ่งกันไป แต่เขาก็ไม่เคยลืมคุณเลยจริงๆนะ อ่า เรามาดูซิว่าพี่นางฟ้าจะบอกว่าอะไรบ้างนะคะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ อืม ขอให้คุณนะคะ เปิดใจนะ รับพลังงานดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณน่ะ พองโตขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม สถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้นะคะ ในตอนนี้น่ะ ก็ปล่อยมันไปก่อนเนาะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ สนใจแค่สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้เท่านั้นก็พอนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อนะคะ ว่าเขาน่ะจะสามารถเป็นรักดีๆให้กับคุณได้นะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อว่าคุณจะได้เจอกับรักดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณที่จริงๆนะคะ เพราะเขาคนนี้นะคะ คือคนที่จะเข้ามาเป็นความรักที่โรแมนติกให้กับคุณนะคะ แต่ในตอนนี้ก็ต้องรักตัวเองให้มากๆนะ New Love นะคะ ยังไงก็ได้กลับมารักกันใหม่ค่ะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เงียบกันไปแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้เลยว่าอยู่ในสถานะอะไรนะคะ ยังไงก็จะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะนะ เพราะตัวของเขาเองนะก็ตั้งใจแล้วนะคะ ว่ายังไงอ่ะ เขาก็ไม่ลืมคุณแล้วยังไงเขาก็จะกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ พอที่จริงแล้วน่ะ เขาน่ะชอบคุณมากเลยนะ แล้วก็ไม่อยากจะอยู่ห่างกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าการอยู่ไกลคุณน่ะ มันทรมานนะคะ อยากจะอยู่ใกล้กับคุณมากกว่านะคะ คุณและเขานะ ยังไงก็ต้องเรียนรู้ศึกษาดูใจกันอีกนะคะ มันยังไม่จบแค่นี้นะในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ แต่ในตอนนี้ก็ต้องยอมรับในความที่ต้องห่างกันในตอนนี้เนาะ อืม เร็วๆนี้นะคะ เขาจะกลับมาหาคุณนะ แต่ว่าในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึก รู้สึกว่าตัวเองอะอยู่ใน safe zone มากจนเกินไปอะค่ะ ออกมาจาก safe zone เนาะ ออกมาดูซิว่านะคะ ใน ในสถานการณ์ชีวิตปัจจุบันนะคะ รอบๆตัวของคุณน่ะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ให้คุณได้ทำนะคะ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณสามารถหาความสุขจากสิ่งเหล่านั้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะ ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทำให้คุณน่ะ เคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไปได้นะคะ เหมือนกับว่าอย่าหลบอยู่แต่หลังกำแพงที่คุณสร้างขึ้นมาเท่านั้นนะคะ ออกมาผจญภัยกับโลกภายนอกภายนอกบ้างนะคะ อืม ความสุขนะคะ การเปลี่ยนแปลงความสุขที่ยิ่งใหญ่จะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ที่สุดแล้วเนี่ย จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับคุณแล้วก็เขาเลยนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็จงเชื่อมั่นในความเป็นตัวของคุณนะคะแล้วที่สำคัญนะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังวลนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีเวลานะคะ พี่นางฟ้าบอกว่าอยากจะให้คุณนะนั่งสมาธินะคะ แล้วก็อาจจะอธิษฐานนะคะ ขอพรนะคะ คุณจะได้รับคำตอบที่คุณต้องการนะคะ สถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้อะพี่นางฟ้าขึ้นมาสองสำรับเหมือนกันเลยนะ ปล่อยมันไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้อะค่ะ โฟกัสกับสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้เท่านั้นก็พอนะคะ สิ่งที่ดีกว่านะคะ จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ อืม อันนี้ก็บอกว่าให้ถามเทวดานางฟ้าของคุณนะ สำหรับคำตอบที่คุณเองก็ลังเลใจมานานนะคะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบนั้นนะ ให้คุณนะคะ ฟังเสียงหัวใจของคุณได้เลยนะคะ หรือเชื่อเซนส์ของคุณได้เลยนะคะ ว่าคนนี้ใช่หรือเปล่านะคะ ลองถามใจของคุณดูนะว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เพราะบางทีอะนะ คุณอาจจะลังเลใจอยู่ก็ได้นะคะ ว่าจะรอเขาดีไหมนะ เพราะเขาก็เงียบไปนานเหลือเกินเนาะ ไม่รู้ว่ายังอยากที่จะกลับมาจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าพลังงานของใครอะตรงกับหน้าไพ่ในวันนี้อะค่ะ บีอาจจะบอกว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะ เพราะเขาคิดแล้วเขาตั้งใจแล้วเขาวางแผนแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะไม่เปลี่ยนใจด้วย เพราะเขาเองก็ไม่เคยลืมคุณเลย แต่เขาเองก็เห็นว่าคุณก็มีเสน่ห์แล้วคนก็ เข้าหาง่ายด้วยอะเขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะมีคนแบบมาจีบคุณแล้วทำให้คุณเปลี่ยนใจไปจากเขาอะนะคะ อันนี้มันก็เป็นความกังวลในใจของเขานะ แต่จากที่บีเห็นน่ะยังไงนะคะ เขามีโอกาสกลับมาอยู่แล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ อ่ะแล้วมาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นธาตุมาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ส่วนราศีก็มีราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ โอเค มีเท่านี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ Random ของเราในวันนี้นะ บีก็เป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ